Close Beta โหมดเครื่องบินรอบที่ 4 ได้มาถึงแล้ว โดยในคราวนี้จะเป็นการมารวม3 Close Beta ไว้ด้วยกัน ทั้งเครื่องบินที่คุณสามารถเล่นได้ ตัวของแผนที่และกติกาในเกม และในรอบนี้จะเป็นการ Close Beta รอบสุดท้าย ก่อนที่โหมดเครื่องบินนั้นจะมาจริง ซึ่งถ้าหากคุณอยากรู้ว่า Close Beta รอบที่ 1-3 นั้นบรรยากาศเป็นไง ไปดูได้เลยฮะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในใต้คำอธิบายแล้วกันเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ขออนุญาตด่าคนดูแป๊บ
พูดแบบนี้แสดงว่าปีละแย่ได้เลยนะ
มันจะมีอยู่2เมนที่ถามผมเรื่องโหมดเครื่องบิน และผมก็ไม่ตอบรวมถึงไม่กดหัวใจด้วย เพราะว่าผมนั้นรำคาญฮะ แม่งทักอะไรนักหนาวะ อย่างที่2ฮะ พี่หาเงินจากไหน ประเด็นเลยคือ ผมไม่รู้ว่าเขาหมายถึงชีวิตจริงหรือในเกม ผมเลยตอบแบบประชดไปฮะ
กินเยอะขนาดนั้นตายกันพอดี
แต่ถ้าคุณหมายถึงในเกมอ่ะคุณจะไปรู้จริงดิ ถ้าคุณอยากได้เงินในเกม คุณก็เล่นเกมเยอะๆดิ คิดว่าพูดแบบนั้นเงินจะงอกขึ้นมาเหรอฮะ เนี่ยสักพักคอมเมนต์ก็มาอีกแล้ว เอาเป็นว่าพอเลิกบ่นก่อนฮะ เรามาเข้าเกมกันดีกว่าเนาะ สำหรับตัวเครื่องบินนั้นผมคงไม่ได้พูดอะไรมาก แล้วผมก็น่าจะบอกไปแล้วว่ามันมีเครื่องบินอะไรบ้าง รวมถึงแผนที่ที่ตามที่คุณเห็นเลยฮะ การ Close Beta รอบนี้จึงเป็นการสรุปผลทั้งหมดที่ทำมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง UI ที่ชัดเจนขึ้น เป้าหมายของการต่อสู้ที่แน่นอนขึ้น การยิงเครื่องบินที่น่าสนุกและก็หมาในเวลาเดียวกัน ก็อย่างว่าแหละฮะมันเป็นเครื่องบินมันก็บอบบางเป็นธรรมดาจริงไหมแต่โดยรวมแล้วโหมดเครื่องบินในตอนนี้ถือว่าดีมาก ผมหมายถึงดีตามภาษาไกลกินนะสุดท้ายแล้วเครื่องบินฮะถ้าหมุนแบบนี้บังคับยากแน่นอน และถ้าเกิดว่าเราโดนยิงขึ้นมาแต่ไม่ตาย ตัวเกมจะมีการบอกความเสียหายที่เกิดขึ้น ว่าตัวของเรานั้นบาดเจ็บตัวไหนกันแน่ หรือจะเป็นเรื่องระบบกลไกที่งงพอสมควร และ critical speed ที่เกิดจากการเงยหัวมากเกินไป จนทำให้เครื่องบินของคุณนั้นหน้าคว่ำเกือบหม่งพื้น แต่ก็นั่นแหละฮะ ทุกอย่างคือระบบหมดแล้ว เหลือแต่เพียงแค่ว่าเราจะสามารถทำความเข้าใจกับมันได้ไหมแค่นั้นเอง
แล้วเขาเล่นกันยังไงนะหมวกเครื่องบินนะฮะ
เดี๋ยวช่องอื่นก็ทำกันแหละเนาะ
ช่องอื่นอะไรเห็นนายทำอยู่ช่องเดียวน่ะ
เราโดนอีกแล้ว อย่างแรกนั้นคุณจะโผล่มาที่หน้าเมนูเลือกเครื่องบิน โดยซ้ายสุดนั้นจะเป็นเมนูเครื่องบินที่คุณเลือก และถัดมานั้นจะเป็นอาวุธ ประเด็นคือเขาบอกเลือกกระสุนด้วยนะผมไม่ได้เลือก <laughs> ส่วนทางขวานั้นจะเป็นแผนที่โดยรวม คุณสามารถเลือกจุดเกิดได้หากมีให้เลือกนะ เมื่อคุณเลือกเครื่องบินเสร็จ To the Battle เพื่อเริ่มการต่อสู้ คุณจะมาอยู่ที่น่านฟ้าแห่งหนึ่ง ภารกิจหลักของคุณคือการจัดการเป้าหมายหลักสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพของศัตรูหรือยานเกราะต่างๆ ที่อยู่บนภาคพื้น และภารกิจที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการจัดการศัตรูที่อยู่ตรงหน้า และถ้าเป็นไปได้มากสุด หาเครื่องบินที่ไม่ได้พุ่งมาหาเราโดยตรงแล้วก็ไล่มันซะ คุณจะสามารถจัดการศัตรูที่อยู่ตรงหน้าได้ ข้อเสียเดียวเลยคือ คุณอาจจะโดนไล่กลับมา ผมแนะนำเลยคือสลัดให้หลุดดีกว่าไล่กลับ เพราะว่าถ้าหากคุณไล่กลับ คุณก็จะบินวนแบบไม่จบไม่สิ้น จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะพลาดเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากยิงศัตรูที่พุ่งมาหาคุณ มันคือการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีฮะ แต่มันก็ไม่คุ้มหรอกอย่าหาทำดีแล้ว
จับไม่สวยนะฮะ
ด้วยความที่ว่ามันเป็น fighter plane
หรือว่าเครื่องบินขับไล่นั่นแหละ
การต่อสู้นั้นจึงเน้นบินเพื่อขับไล่มากกว่า มันพอเอาไปยิงรถถังได้ฮะ แต่ตอนนี้closed beta ปิดไปแล้วอ่ะ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสทดลองอะนะ ซึ่งถามว่าคุณสามารถไล่ศัตรูได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะสามารถจัดการศัตรูได้มากเท่านั้น
มันตายได้ไงวะนั่น
แล้วถ้าเกิดว่าคุณโดนไล่ขึ้นมา คุณจะทำยังไง ง่ายๆฮะ สลัดให้หลุดเรียกหาเพื่อน และขอให้โชคดี
อ้าวไงงั้นน่ะ
และในเครื่องบินที่คุณเล่นนั้น จะมีลำหนึ่งที่เป็น bomber aircraft หรือว่าเครื่องบินที่ระเบิดนั้น จะมีจุดเกิดที่แตกต่างจากเครื่องบิน fighter และโดยส่วนมากแล้วมักจะเกิดด้านหลังเสมอ ถ้าเกิดว่าเครื่องบินขับไล่นั้น เกิดมาเพื่อจัดการศัตรูบนอากาศ เครื่องบินที่ระเบิดนั้นจะติดระเบิดเพื่อจัดการศัตรูภาคพื้น และมันนั้นคือกุญแจหลักสำคัญสำหรับชัยชนะของทีมคุณ จุดอ่อนหลักของมันอย่างแรกเลยคือมันช้า อย่างที่สองคือมันหนัก และเครื่องบินบางลำนั้น หน้าที่ของมันคือการระเบิดเฉพาะทาง สิ่งที่มันพกมาจะมีแค่ระเบิดฮะ ไม่ได้มีปืนกลจ้า
เอาดีๆเลยคือมันก็มีนะ แต่ก็นะ
และนี่ก็สามารถนับได้ว่าเป็นเป้านิ่งของเครื่องบินขับไล่ และมันก็ไม่ใช่หน้าที่เราต้องหลบด้วยไอ้เครื่องบินฝั่งเราหายไปไหนนะฮะ
สงสัยน่าจะเล่นจนลืมหน้าที่ละมั้ง
ภารกิจของคุณนั้นมีตั้งแต่การระเบิดฐานศัตรู การทำลายยานเกราะและปืนต่อต้านอากาศยาน ซึ่งก็แน่นอนว่าหากคุณสามารถทำลายได้หมด คุณก็ชนะไปเลย ซึ่งในกรณีที่ไม่มีฐานให้ระเบิด ภารกิจมันจะกลายเป็นทำลายยานเกราะแทน หากฝั่งเรานั้นสามารถทำลายได้ทั้งหมด คุณก็ชนะไปเลย มันก็จะประมาณนี้แหละฮะโหมดเครื่องบิน ส่วนใครที่อยากจะเข้า closed beta รอบนี้ เสียใจด้วยฮะก็ปิดไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งโหมดเครื่องบินก็มาแล้ว เพราะฉะนั้นก็เตรียมปีกเตรียมเครื่องยนต์ได้พร้อม แล้วก็เตรียมไปลุยกันได้เลยฮะ
ตั้งแต่หากว่าคุณมาดูวิดีโอนี้ตอนที่หมดเครื่องบินมาแล้วก็ยินดีด้วยละกันเนาะ
และก็นะคนดูอย่าลืมแฮชแท็กครีมทาวรีด้วย
เดี๋ยวก่อนคลิปนี่คืออะไรฮะ เอางานเข้าแล้วแก